สวัสดีเพื่อนๆครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับอยู่กับผมบอลวีรศักดิ์ครับวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai นี่เป็นยกที่3ครับของมวยคู่เอก จริงๆราคามันก็อาวุธยังไม่ได้หนีกันมากแต่ว่าราคาไปน้ำเงิน2ต่อแล้วครับ เมื่อคืนนี้เป็นการพบกันระหว่างสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ครับฝ่ายน้ำเงินเจอกับทางเพชรวันชัย ว.สังข์ประไพ เปิดก่อนหน้านี้ก็เอาเพชรวันชัย 11-8 นะครับเพชรวันชัยตั้งต่อ 11-8 ราคาปัจจุบันครับเพชรวันชัยได้เปรียบ2ช่วงตัว สถานฟ้าเสือเฒ่าจากเกียรติเพชรวันนี้มาเจอกับรุ่นน้องสายเพชรยินดีครับเป็นด่านแกร่งด่านหินด่านอรหันต์อย่างไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มีข้อกังขาใดๆอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาเองก็ถือว่าเป็นเจ้าตำนานเหมือนกันครับดังมาจากมวยไทยเจ็ดสีครับ นี่ครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงครับใครจะเปิดบาดแผลใครจะสร้างความเจ็บปวดให้กับคู่ต่อสู้ได้ก่อนกันสถานฟ้าก็มีโต้ด้วยแข้งคืนเหมือนกัน เดินเข้าหารุ่นน้องแล้วรุ่นน้องก็อาศัยความเร็วครับ ดักจังหวะออกแข้งไปเรื่อยครับ เตะขวาไปโอ้ยรุ่นน้องต่อยหมัด ความหลังนี่สถานฟ้าชนะมา2ไฟต์ครับชนะเก่งรบมาครับ สถานฟ้าเบียดเข้าไปตี โอ้ย พยายามจะหักเหมือนกัน ทีมงานเก่งรบนี่นำทีมโดยพี่หลวงคนเดิมครับ ธีรทัศน์คูณชูครับ สถานฟ้านี่ก็เป็นทีมงานเสี่ยฟิวครับ มาช่วยกันดูแลครับเพราะจริงๆแล้วสถานฟ้าเนี่ยอยู่กับ โอ้ยอันนี้ไงแทงเข่าซ้ายโอ้โหสถานฟ้าแทงขวาคืนโดนฟันศอกไปหนึ่งทีโดนไม่โดนมาว่ากันอีกทีหนึ่งเกมวงในไล่ตีเข่าครับดูครับ ตี จับพลิกแต่ว่าสถานฟ้าล้มลงไป ต่อยหมัดไปครับทีบ ต่อยหมัดเหมือนกันคืนยังไงเอ่ย ดูช้าๆไปแล้วครับสถานฟ้าครับ พี่แจ็คของเราว่าไง
เดินโตพี่น้องนะครับ
โอ้ยดักแทงเข่าซ้ายน้ำเงินสถานฟ้าต่อยท้องตี โอ้โห หมดยกพอดีครับ ก็ อัปเดตหน่อยครับก็เท่าเดิมครับ52รองสถานฟ้าครับ52รองสถานฟ้าราคาประมาณนี้ นะครับหมดยกไปครับเพื่อนๆครับ @x285 ครับมวยพักยกราคาสนามราคาเวทีครับเอาไว้ออกตัวครับเอาไว้ดูเรทราคาประกอบการรับชมมวยแบบสนุกสนานครับ @x285 ครับมวยพักยกราคามาตรฐานตามเวทีเปิดครบ5ยกนะครับครบจบทุกกีฬาครับ @x285 ครับ แต่ว่าไปน้ำเงินประมาณ4ต่อ7ต่อแล้วนะ เล่นกันประมาณ4ต่อครับน้ำเงิน4ต่อครับ ใครได้น้ำเงินมาถูกๆก็ผมว่าออกตัวกันหมดแล้วแหละนะครับใครได้น้ำเงินมาราคาถูกๆอ่ะน่าจะออกกันไปหมดแล้วนะครับเพราะมันมีประมาณสัก71ก็ต่อมาแล้วนะครับ71ก็มีร้องกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราเชื่อเหลือเกินว่าไม่น่าจะเสียกันแล้วแหละถ้าใครที่เข้าน้ำเงินไปก่อนนะครับส่วนใครเข้าแดงก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่ง คือวันนี้รุ่นน้องนี่มาแข็งแรงครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่แจ็คเองต้องมีลำหักลำโค่นครับ พี่แจ็คต้องใช้ skill ท่าไม้ตายแล้วครับ เดินขู่ต่อยหมัดไปโอ้ยนี่ครับโดนเตะขาเตะไปอีกโอ้โห
เป็นลำ
โอ้ยโดนบวกศอกแล้วก็เข่า
ใช่ครับ
โอ้โหหมดยกครับ3 นาทีสุดท้ายครับสถานฟ้าจะพลิกเกมได้ไหมครับเป็นรองประมาณแทงนั่นแหละ51
แต่ว่าใจนะครับเพราะว่าไม่สนใจก็พยายามไล่ สภาพนะครับสถานฟ้า ไม่ได้ดีทั้งสองคนนะครับ แต่ว่าคะแนนสูงทั้งสองครับ ดูเกมมันเป็น ที่เป็นชายบอลมาครับ ก็ไม่อย่างฟ้าแต่ว่าการต่อไปได้ลุ้นไปท้ายครับ